สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่นะคะเพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์กันเลยทีเดียวนะคะคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ได้เป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ ปี 2018 นะคะ ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 439,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนนะคะ พนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจค้าขายรับเหมานะคะ ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะเริ่มตั้งแต่คันแรกกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ8663 นะคะในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาให้แล้วนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2023 นะคะ ได้แม็กรมดำนะคะ แม็กขอบ 16 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี 2023 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะคะ มาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้าตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โคโรล่าอัลติสนะคะ คุณลูกค้าตัวอักษรจะได้เป็นแบบโครเมียมเป็นเครื่อง 1.6G นะคะสำหรับคันนี้นะคะรถรอปรับสภาพนะคะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหาโตต้าอัลติสเครื่อง 1.6 อยู่นะคะ สีดำนะคะ ราคาถูกๆผ่อนสบาย แล้วก็ปีใหม่ๆ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้านะคะ ได้เป็นโตต้าอัลติสนะคะ 1.6G นะคะ ปี 2018 นะคะ คุณลูกค้าในส่วนของด้านหน้าตรงนี้นะคะ เรายังไม่ได้เก็บงานจะมีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้านะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 439,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ จัดยอดได้เต็มนะคะ จัดยอดฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นกันเลยนะคะ 2.79 นะคะสำหรับคันนี้นะ สวยๆ บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะรถรอปรับสภาพนะคะสำหรับคันนี้นะบอดี้เดิมๆเลยนะคะ ไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลย แล้วก็ ภายในตัวรถกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ภายในของเขานะคะก็จะได้เป็นระบบออโต้นะคะมือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะกระจกปรับไฟฟ้านะคะได้เป็นปุ่ม push start นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะมาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะ Air Underlock นะคะเกียร์ออโต้7 speed นะคะเบาะหนังสีเบจนะคะตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะพื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะนั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะมาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะคอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในจะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจสวยๆแล้วก็ตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆเลยนะคะมาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะเหยียบเบรกนะคะกดปุ่ม push start กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์นะคะวิ่งอยู่ที่ 190,000 กิโลนะคะได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะกระจกปรับไฟฟ้ามาพร้อมเลยนะคะในส่วนของฟิล์มนะคะเราทำ เขาเรียกว่าเราลอกออกนะคะแล้วก็เก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าใหม่นะคะแอร์ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะวิทยุเสียงดังฟังชัดนะคะตรงพวงมาลัยสามารถลดระดับเสียงหรือเพิ่มระดับเสียงได้นะคะโลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะคุณลูกค้าคู่มือต่างๆครบเครื่องพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะพื้นที่ภายในกว้างขวาง นะคะคุณลูกค้ายังไม่พอนะคะสำหรับคันนี้นะคะมีแอร์แบ็กให้ถึง7ใบกันเลยทีเดียวนะคะมาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันเลยนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะพื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะนั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะมาพร้อมกับพรมสีดำนะคะตัวชาร์จแบตเตอรี่สำรองนะคะกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะริ้วรอยต่างๆนะคะภายในยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะจะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของภายในนะคะมีพื้นที่กว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะมาดูในส่วนของตัวน็อตนะคะ ยางเดิมนะคะคุณลูกค้าช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะมือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้ายางเดิมไม่เสื่อมสภาพตัวล็อกเด็กนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆสิ่งต่างๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพ นะคะคุณลูกค้า กระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้เลยนะคะมาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะที่เก็บสัมภาระคันนี้ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะสามารถบรรจุสินค้าต่างๆนานาได้นะคะอุปกรณ์ของเขาครบเครื่องเลยนะคะถุงเครื่องมือนะคะแม่แรงยางอะไหล่ร้อยเม็ดอาร์ซีนก้านมะพร้าว เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ริ้วรอยต่างๆด้านหลังนะคะไม่มีนะคะยางเดิมไม่ขาดไม่เสื่อมสภาพตัวน็อตต่างๆนะคะ ตัวน็อตนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ มาพร้อมกับไฟสองป้ายได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 8663 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหา Toyota Altis 1.6G นะคะ ปี 2018 สีดำนะคะดุดันคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะรถเข้าใหม่รอปรับสภาพนะคะ คุณลูกค้าปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวพิงจะมารีวิวให้กับคุณลูกค้าได้ดูอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้นะคะ แล้วก็มีกุญแจสำรองมาให้กับคุณลูกค้าด้วย เดี๋ยวพี่จะพาคุณลูกค้านะคะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ จุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ต้องค่าสังเกตจุกยางตัวน็อตต่างๆ จุดแต้มสีรอยเม็ดอาร์ตนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi ขนาดอยู่ที่ 1,600 นะคะ ภายในห้องเครื่องยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะรถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีไม่มีนะคะ แล้วก็มี warranty หลังการขายอีก 30 วันด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Altis 1.6G นะคะ ปี 2018 นะคะ ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 439,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณเพียงแค่ 7,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 7043253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ